ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับคลังจังหวัดจันทบุรีและธนาคารกรุงไทยลงพื้นที่ที่ตลาดเจริญสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะไปเปิดจุดบริการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้าอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ให้ได้ร่วมโครงการได้อย่างง่ายขึ้นและรวดเร็วรวมถึงเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้คึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านลงพื้นที่ร่วมกับนางอนงน้อยหนูเจริญคลังจังหวัดจันทบุรีและนายพิทักษ์สันติพิทักษ์ผู้จัดการสำนักงานเขตจันทบุรีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนณตลาดเจริญสุขจังหวัดจันทบุรี โดยธนาคารกรุงไทยค่ะร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นได้จัดตั้งจุดให้บริการรับลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดเจริญสุขและพื้นที่ใกล้เคียงให้ได้สามารถเข้าร่วมโครงการได้อย่างสะดวกรวดเร็วและลดขั้นตอนความยุ่งยากในการดำเนินการ โดยภายในจุดบริการนะคะก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐค่ะเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างเทศบาลเมืองท่าช้างกระทรวงมหาดไทยและธนาคารกรุงไทยร่วมอำนวยความสะดวกตรวจสอบเอกสารและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการร้านค้าอย่างใกล้ชิด โดยทั้งนี้ในช่วงเช้านะคะก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาร่วมลงทะเบียนนะคะประมาณห้าสิบรายค่ะ ซึ่งนางอนงน้อยหนูเจริญคลังจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งจะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้ โดยร้านค้าที่ไม่สามารถมาลงทะเบียนณจุดบริการได้ค่ะท่านสามารถนำเอกสารไปดำเนินการได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในพื้นที่ ส่วนสำหรับตลาดสดที่อื่นๆนะคะที่มีความประสงค์ให้จัดตั้งจุดบริการลงทะเบียนเพิ่มเติมสามารถประสานผ่านสำนักงานคลังจังหวัดจันทบุรีได้เลยค่ะโดยจะมีการพิจารณาตามจำนวนพ่อค้าแม่ค้าที่แสดงความประสงค์เข้าร่วมซึ่งต้องมีจำนวนตั้งแต่ห้าสิบร้านค้าขึ้นไปค่ะ
สำหรับ ร้านค้านะคะที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะก็จะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อติดตั้งแอปถุงเงินนะคะซึ่งปกติเนี่ยร้านค้าก็จะต้องนำเอกสารนะคะสำเนาบัตรประชาชนภาพถ่ายร้านค้ารวมกับเจ้าของร้านแล้วก็เอกสารที่ผ่านการรับรองจากผู้ที่เป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะเอาไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อรับบริการนะคะแต่ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะคะร้านค้าก็มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการกันจำนวนมากเพราะฉะนั้นที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเนี่ยก็เตรียมจุดให้บริการไว้นะคะทุกที่นะคะแล้วก็ให้บริการในวันหยุดด้วยแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้ประกอบการนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านก็มีนโยบายในการที่จะสนับสนุนนะคะให้ผู้ประกอบการในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ให้มากที่สุดนะคะจริงๆแล้วระยะเวลาของการลงทะเบียนเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาไปจนถึง สิบเก้า ธันวาแต่เนื่องจากว่าประชาชนที่มีแอปเป๋าตังเนี่ยเขาจะเริ่มใช้เงินกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาแล้วดังนั้นร้านค้าเนี่ยเขาจะต้องรีบนะคะให้ตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในนะคะในขั้นตอนของการที่จะสามารถรับเงินได้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จะได้รับสิทธิ์ได้คุ้มค่าค่ะ
ด้านนางสาวอินทิรากิจการแม่ค้าขายขนมโตเกียวนะคะก็บอกว่าการที่หน่วยงานรัฐและธนาคารกรุงไทยมาลงพื้นที่ให้บริการถึงตลาดเป็นความสะดวกอย่างมากเลยค่ะไม่ยุ่งยากไม่ต้องเดินทางไปธนาคารทำให้ขั้นตอนรวดเร็วและง่ายต่อการเข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งกล่าวนะคะว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส มีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมเช่นเดียวกันนะคะกับนางสาวทมนวันสัจจาสายเจ้าของร้านอาหารทะเลสดแม่นงครานตลาดเจริญสุขค่ะก็บอกว่าโครงการนี้นะคะโครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่ดีช่วยให้ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้นและช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทั้งยังกล่าวถึงประเด็นเรื่องภาษีด้วยนะคะว่าหากเราดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่กังวลเรื่องภาษีย้อนหลังแต่อย่างใดค่ะ
เอ่อที่ผ่านมาแบบตั้งแต่เปิดช่วงแรกค่ะ ก็คือรู้สึกว่าลำบากมาก เพราะว่าต้องไปเข้าแคเข้าเข้าคิวที่ธนาคาร ซึ่งแบบไปกันเช้ามากแล้วมันก็คือแบบเหมือนเสียเวลาไปเลยทั้งวัน เพราะว่าต้องไปต่อคิวแต่เช้าเพื่อจองคิว เพราะว่าธนาคารเหมือนแบบมีขีดจำกัดรับได้แค่คิววันละสองร้อยก็คือลำบากมากแล้วพอดีแบบพอรู้ว่าเขามาเปิดจุดบริการที่นี่อะค่ะ ก็เลยมาก็คือรวดเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จ ก็คือเราก็ปริ้นเอกสารมาจากแอปอะค่ะเขาก็จะมีให้กดลิงก์เข้าไปใช่ไหมคะก็ปริ้นแล้วก็กรอกข้อมูลของร้านค้าข้อมูลแล้วก็เอ่อถ่ายรูปร้านค้าของเราใช่ค่ะกับตัวเราอยู่ในนั้น แล้วก็เอ่อหน้าบัตรเอ่อหน้าสมุดธนาคารกรุงไทย แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน คิดว่าน่าจะช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คือทุกคนเนี่ยก็คือแบบเหมือนลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันอยู่แล้วประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเกิดถ้าเกิดเราเป็นร้านค้าแล้วเราแบบมีรับสิทธิ์อย่างเงี้ยคิดว่ามันน่าจะแบบกระตุ้นยอดขายกระตุ้นอะไรเยอะเลยค่ะ
ทางตลาดอะค่ะได้แจ้งมาว่าทางธนาคารจะมาช่วยดำเนินความสะดวกให้เราอีกขั้นหนึ่งคือมาตั้งการบริการในการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ที่นี่ค่ะก็มีความสะดวกต่อทางร้านค้ามากค่ะความยากง่ายก็ไม่ไม่ยากนะคะถ้าในแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเรา ไปต่อคิวลงทะเบียนที่ธนาคารเลยก็อาจจะมีการรอค่อนข้างนานค่ะ คิดว่าดีนะคะ ช่วยให้เศรษฐกิจเอ่อ ไปไปต่อกันได้ ถ้าเราทำวิธีการที่ถูกต้องนะคะเสียภาษีอย่างถูกต้องตาม เขาเรียกว่าอะไรข้อกฎหมายหรืออะไรสักอย่างนะคะก็